มากินผักกันเท่าไรละดี เฮซูซองราชที มาคอเลยเฮียสดใสจริงๆ กินเมื่อไรกายแข็งแรงมาสิง ผักผักผัก กินแล้วต่อไว้ วิ่งลันได้ไม่ลือเลยยายยิ้มสดใสให้ใครก็ชม มากินผักให้หมดจานลายตอนกลายยังยัน ชื่อเปลืองจัง ผักกะกราบกินใบกัน ฟักทองหวานหวานใสลืมสดใส พวกคันไว้ไรลองดูสุดใจ ผักผักผัก กินแล้วต่อไว้ วิ่งลันได้ไม่ลือเลยยายยิ้มสดใสให้ใครก็ชม มากินผักให้หมดจานลาย ผักผักผัก กินแล้วโตไว วิ่งลันได้ไม่ลือเลยยายยิ้มสดใส ใครๆก็ชม มากินผักให้หมดจานลาย ผักผักผัก กินแล้วโตไว วิ่งลันได้ไม่เลยเลยยายยิ้มสดใส ใครๆก็ชม มากินผักให้หมดจานลาย ผัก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  กินแล้วก็ไว วิ่งเล่นได้ไม่เลยเลยยาย ยิ้มสดใสใครๆก็ชม มากินผักให้หมดจานเลย
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ